กลับเข้าสู่ช่วงของเก๋าเกมค่ะ วันนี้เรายังคงอยู่กับพี่ๆนะคะวันนี้มากันทั้ง สาม ท่านเลยค่ะทั้งจากฝั่งของเรียกได้ว่าเป็นไอดอลของคนที่จะเข้ามาในสายของ Investment Consultant หรือว่าที่เรารู้จักกันว่าเป็นผู้แนะนำการลงทุนอย่างพี่เอรัฐการเปียดพงศารค่ะ แล้วก็วันนี้ยังคงอยู่กับทางพี่เบนมายุรีโชวิการด้วยนะคะ วันนี้พิเศษสำหรับคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานทางเลือกค่ะ เรามาอัปเดตกันหน่อยค่ะ หลังจากที่เสร็จสิ้นไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี ห้าแปด กันไปแล้ว ตอนนี้สถานการณ์จะเป็นอย่างไรบ้างกับทางคุณจรุนพันธ์วัฒนวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีทั้งสามท่านด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ
ครับ วันนี้ก็น้องจีน่าน้องกระแตนะครับ วันนี้เรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเรื่องพลังงานทางเลือก เพราะว่าจริงๆแล้วกลุ่มนี้เนี่ยมันฮอตเหลือเกินปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็เล่นอยู่ในช่วงต้นปี แล้วก็มีการปรับตัวกันลงมาแรงมากเลย นักลงทุนหลายคนหลายกลุ่มติดหุ้นกลุ่มนี้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่า เอ๊ะมันยังใช่อยู่หรือเปล่ากลุ่มนี้ upside มันยังเยอะไหมแล้วช่วงนี้เป็นช่วงพัก หรือว่าเป็นช่วงที่น่ากังวล หรือว่าเป็นช่วงเป็นโอกาสในการซื้อนะครับ วันนี้เราก็นักวิเคราะห์ของเราก็คนเดิมนะครับนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมกลุ่มพลังงานทดแทนคำถามแรกเลยนะครับอาทิตย์ที่แล้วทางรัฐบาลนะครับพลเอกประยุทธ์จัดประชุมเรื่องคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาตินะครับที่ทำเนียบรัฐบาลวันที่
ค่ะ
สิบสี่ พฤษภาคม รบกวนน้องแดงอัปเดตนิดนึงครับว่าผลการประชุมวันนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผลก็คือว่าในภาพใหญ่เนี่ยทางคุณประยุทธ์เองเนี่ยก็ได้อนุมัติแผนพัฒนาพลังงานของประเทศมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วแผนนี้เป็นแผนที่อุตสาหกรรมพลังงานรวมถึงพลังงานทดแทนเนี่ยรออยู่ค่อนข้างมาก
อืม
นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ตัวความชัดเจนต่างๆเนี่ยมันสามารถเดินได้นะครับซึ่งแผนตัวนี้เนี่ยจริงๆเล่าให้ฟังว่ามันเป็นแผนไม่ใช่มองกันแค่
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ไตรมาสมันเป็นแผน ยี่สิบ ปีของของอุตสาหกรรมนะครับเพราะงั้นตัวแผนตัวนี้มันจะเป็นตัว driver สำคัญที่ทำให้อุตสาหกรรมสามารถเดินต่อไปได้นะครับแล้วก็ตัวเนื้อหาของแผนเนี่ยก็พูดค่อนข้างชัดเจนว่าในแผนนี้เนี่ยจะพยายามให้สอดคล้องกับแผนอนุรักษ์พลังงาน
อืม
นะครับคือหลักการก็คือว่าจะพยายามลดนะครับกำลังการผลิตไฟฟ้าที่มาจากแก๊สลงวันนี้เราผลิตไฟฟ้าจากแก๊สเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตทั้งหมดนะครับจะลดลงให้ได้เหลือ
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะ
จากหกสิบห้า เหลือ
ใช่ครับผม
ภายในกี่ปีคะ
สี่สิบ
ภายใน ยี่สิบ ปีครับแล้วก็สามหัว
สองห้าเจ็ดเก้า
ใช่ครับสามหัวหอกสำคัญที่จะใช้ในในในเหตุการณ์นี้
ในแผนนี้
ก็คือพลังงานทดแทน
ค่ะ
นะครับสองถ่านหินสะอาดแล้วก็สามการรับซื้อไฟฟ้าจากเพื่อนบ้าน
อืม
อืม
นะครับ
อืม
โดยในฝั่งพลังงานทดแทนเนี่ยแผนก็ค่อนข้างชัดนะฮะคือเขาก็ให้ตั้งเป้าว่ากำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับจากประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เมกะวัตต์เป็น หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นแผนเนี่ยมันเป็นการ confirm ว่าในภาพระยะยาวเนี่ยทางการยังคงให้น้ำหนักกับอุตสาหกรรมพลังงานทดแทนมากนะครับอันนี้คือในแง่ของของ volume นะครับส่วนในแง่ของราคาเนี่ยผมว่ามีมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือเขาเขียนในแผนว่าราคาไฟเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่
อืม
สี่บาทห้าสิบ แปด นะครับคือ overall ของแผนนะแต่ว่าลองดูให้ดีเนี่ยวันนี้เราจ่ายค่าไฟที่บ้านอยู่ประมาณสามบาท
ค่ะ
นิดๆนะครับมันหมายความว่าใน ยี่สิบ ปีเนี่ยค่าไฟจะขึ้นค่อนข้างชัวร์ confirm ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
แต่ก็ไม่ได้น่าตกใจมากถูกไหมคะ
ไม่น่าตกใจครับถ้าคือถ้ามองเป็นรายปีเนี่ยมันจะเฉลี่ยปีละประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่
อืม
อืม
ที่ผมลากตัวนี้มาให้ดูเพราะว่าอยากจะโชว์ดูว่าตัวเลขค่าไฟเฉลี่ย สี่บาทห้าสิบแปด เนี่ย
ค่ะ
ถ้าไปเทียบกับราคารับซื้อไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าโซลาร์ฟาร์มนะครับที่ซึ่งแผนใหม่เนี่ยราคารับซื้อไฟฟ้าอยู่ที่ ห้าบาทหกสิบหก นะครับซื้อจากพลังงานลมที่ หกบาทหกสตางค์ สิ่งที่เรา indicate เห็นได้ชัดก็คือว่า ค่าเฉลี่ยค่าไฟของแผนเนี่ยยังคงต่ำกว่าราคาไฟฟ้าที่รับซื้อจากโซลาร์ฟาร์มแล้วก็
โอกาส
wind farm
อืม
นั่นมันมันหมายความว่าทางภาครัฐเนี่ยยังคงให้การสนับสนุนโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนอย่างอย่างดีเลยนะครับเราจึงเห็นผู้ประกอบการหลายๆท่านเนี่ยยังคงกระโจนเข้ามาในอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
ก็คือสรุปว่าพลังงานทดแทนยังชัดเจนอยู่รัฐบาลสนับสนุนเต็มที่นะครับ room ในการ
ครับ
growth ก็ยังมีค่าไฟก็ยังมี room ให้ขึ้นอีก แล้วจุดที่รัฐบาลรับซื้อจากพวกบริษัทเอกชนที่ทำโซล่าทำ
ใช่ครับ
wind เนี่ยก็ยังมี gap ให้ทำกำไรได้สูงอยู่เหมือนเดิมนะครับอันนี้
ใช่ครับเพราะว่าอย่างตัวตัวตัว ไอ อาร์ อาร์ ของโปรเจกต์เนี่ยถึงแม้ว่าจะบอกว่าต่ำกันเนี่ยมันก็อยู่ระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแล้วแล้วโรงไฟฟ้าเหล่านี้เขาสามารถ gearing ตัวเองได้กู้แบงค์ได้ถึง สามต่อหนึ่ง เท่า
ค่ะ
นั่นหมายความว่า equity ไอ อาร์ อาร์ คือ ไอ อาร์ อาร์ ของคนที่ลงเนื้อลงทุนจริงๆเนี่ยมันจะสูงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างมาก
อืมมันก็
นะครับ
นั่นนั่นเป็นภาพรวม
มันก็แปลว่าภาพใหญ่ที่ก็ยังบอกว่ามันยังมีโอกาสอยู่ค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
นะคะแต่ประเด็นค่ะคุณแดงคือราคาหุ้นของกลุ่มนี้เนี่ย
อือฮึ ครับ
มันก็ลงมาเยอะ
อือฮึ
มากเลยนะคะในช่วงประมาณเดือน เมษาพฤษภาเนี่ยลงมาค่อนข้างแรงนะคะอยากจะให้เห็นภาพเรื่องของ
ครับ อือฮึ
fundamental นิดนึงคือ earning
อ่า
กำไรในไตรมาสที่หนึ่งเองเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเอ่อ เรียกได้ว่าน้อยไหมหรือว่าผิดคาดไปจากสิ่งที่ตลาดคาดหวังกันเอาไว้หรือเปล่ามันก็เลยกลายเป็นเหตุที่ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันลงมาค่ะ
อาจจะชัดขึ้นก็คงแยกเป็น
ครับ
sector ไปเลยว่าแต่ละอันเป็นยังไงครับคุณแอ
ค่ะ
ครับก็ก็เรียนว่าถ้าในฝั่งของนักวิเคราะห์นะ
ค่ะ
ไม่ได้เซอร์ไพรส์เลย
อืม
นะครับแต่เรียนว่าในฝั่งนักลงทุนเนี่ยอาจจะเซอร์ไพรส์ค่อนข้างเยอะเพราะว่าอาจจะยังไม่เข้าใจในตัวธุรกิจมาก
ค่ะ
ค่ะ
นะครับคือผมขออธิบายง่ายๆนะครับคือว่าโรงไฟฟ้าพวกเนี้ยพลังงานทดแทนเนี่ยเราควรจะดู earning ออกมาเป็นสามกลุ่มนะครับกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้า
อืม
นะครับกลุ่มนี้สังเกตดูให้ดีเนี่ยผลการดำเนินงานออกมาดีมากนะครับ
ค่ะ
เอส พี ซี จี เนี่ยกำไร ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน โต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อี เอ นะ ห้าร้อยแปดสิบ ล้าน โต ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นั้นจะเห็นว่ากลุ่มที่เป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าซึ่งโรงไฟฟ้าเสร็จแล้วเนี่ย earnings ไม่น่าเป็นห่วงเลยนะครับถือว่า happy มาก deliver ได้นะครับมันสังเกตว่าราคาหุ้นไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลย
deliver นะคะ
ลงน้อย
ลง
อืม
นะครับแล้วก็คือเหมือนกับพวกนี้ที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยยังไงจ่ายไฟขายไฟปุ๊บรายได้เข้าแน่นอนแล้วก็คงเป็นอย่างนี้ตลอดไปถูกไหมครับ
น้อยมาก ใช่ ใช่ครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่นักทุนเข้าไปเล่นกันเยอะมากคือกลุ่มที่อยู่ระหว่างพัฒนาโรงไฟฟ้า
อืมยังไม่เห็น
นะครับ กลุ่มนี้เนี่ยก็เรียนตรงๆว่าในเมื่อที่อยู่ระหว่างสร้างเนี่ยมันจะเอารายได้มาจากไหน
อืม
ใช่ไหมครับเพราะงั้นผลกำไรของกลุ่มเนี่ยจึงออกมาในลักษณะว่าขาดทุนบ้างกำไรบ้างเล็กๆน้อยๆ คละเคล้ากันไปนะครับอย่างเช่น ไอ เอฟ อี ซี เนี่ยกำไร สิบหก ล้านบาท
ก็ยังมีอยู่นะ
ใช่ครับ ไอ เอฟ อี ซี เนี่ยอยู่ระหว่างสร้างโรงไฟฟ้าค่อนข้างเยอะมากนะครับเพราะงั้นต้องให้เวลาเขานะครับ ที พี ซี เอช เองนะครับกำไร หนึ่ง ล้านบาทนะครับเพราะว่ามีโรงไฟฟ้าจ่ายไปแล้ว หนึ่ง โรงนะครับอีก หก โรงกำลังสร้างเพราะงั้นจะให้คาดหวังกำไรมหาศาลของ
ค่ะ
ที พี ซี เอช มันมันเป็นไปไม่ได้นะครับซูเปอร์เองเนี่ยก็ยังขาดทุนอยู่ สามสิบสาม ล้าน อันนี้ก็อยู่ระหว่างก่อสร้างเช่นกันนะครับ
ประเด็นนี้เป็นอยากจะเรียนถามเพิ่มเติมนิดนึงคือนักนักลงทุนเองเขาก็จะพูดกันเยอะ กลุ่มเนี้ย
อืม
ขายฝัน
อืม
พี อี สูงเป็นร้อยเท่า ค
อืมุ
ณแดงมองยังไงกับประเด็นอย่างนี้ที่ในตลาดเขาพูดถึงกัน แล้วก็เลยกลายเป็นจุดที่ทำให้ราคาเนี่ยมันลงมาค่อนข้างแรง
คือผมคิดว่าคนที่จะลงทุนในหุ้นลักษณะเนี่ยคืออย่างน้อยเนี่ยคือต้องมองว่าบริษัทกำลังทำอะไรนะครับไม่ได้มองที่ราคาเหมาะสมหรือว่าคำแนะนำนะครับสิ่งที่สำคัญคือว่าวันนี้บริษัททำอะไรอยู่นะครับและสิ่งที่ทำทุกวันนี้มันกำลังเดินไปหาเป้าหมายเขาหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่เนี่ยหุ้นลักษณะเนี่ยราคาจะมาก่อน
อืม
earnings ตามมาที่หลัง
อืม
ผมย้อนภาพไปตอนสมัย เอส พี ซี จี วันแรกๆที่เข้ามาในตลาดปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยกำไรบางจิ๋วเลย
อืม
นะครับ พี อี เนี่ยร้อยกว่าเท่านะครับนั่นนั่นคือภาพเดียวกันวันนี้ เอส พี ซี จี โรงไฟฟ้าเสร็จแล้ว สามสิบหก โรงกำไร ห้าร้อย กว่าล้านต่อไตรมาส พี อี สิบ เท่านะครับมันอยู่ที่เราแล้วเราว่าเราจะซื้อตอน พี อี ร้อยกว่าเท่าหรือเราจะมาซื้อวันที่ พี อี สิบ เท่าแล้วหุ้นไม่ไปไหนนะครับเพราะงั้นหลักสำคัญคือต้องเข้าใจว่าบริษัททำอะไรแล้วตอนนี้อยู่
อืม
process ไหนแล้วก็เข้าใจ earning ของเขา
หมายถึง circle ของธุรกิจด้วยถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
อืมงั้นแสดงว่าตอนนี้ทางโรงไฟฟ้าเองก็มีการรับรู้รายได้กันไปนะลงทุนไม่น่าจะผิดหวังกันมากถ้าเกิดคนไหนที่เรียนรู้ว่าวัฏจักรของธุรกิจเป็นยังไง
ใช่อย่างแฟนคลับของ ไอ เอฟ อี ซี เองเนี่ยส่วนใหญ่เข้าใจรู้ว่าวันนี้กำลังเปลี่ยนธุรกิจกำลังค่อยๆสร้างโรงไฟฟ้ามัน earning ออกมา สิบหก ล้านบาทมันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับบริษัทเขา
นะครับนั่นนั่นถ้าถ้าให้ผมสรุปเนี่ยเหมือนกับย้อนไปเนี่ย เอส พี ซี จี ตอนแรก ๆ ที่เข้ามาเนี่ยโอ้โหหุ้นขึ้นไปเกือบ สามสิบ บาท
ครับ
แล้วช่วงแรก ๆ ที่สร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยหุ้นลงมาเหลือ สิบ ต้นๆ แต่ในที่สุดกลับไปทำ
อืม
new high ได้นะครับ อี เอ ก็เหมือนกันเคยขึ้นมาเกือบ สิบ บาท แล้วก็ย่อไป หก บาทเป็นปีเลย แต่พอโรงไฟฟ้าเริ่มเสร็จทีละ เก้าสิบ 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 เริ่ม deliver earning ได้เนี่ยหุ้นกลับมาแล้วตอนนี้ก็ยืนในระดับสูง
ใช่ครับ
แต่ทีนี้หุ้นตัวใหม่ๆ
ถูกต้อง
อย่าง ไอ เอฟ อี ซี หรือตัวอื่นเนี่ยคนไปเห็น success story ของ สอง ตัวนี้เป็นหลัก แล้วก็เอาเงินมาอัดในตัวของราคาหุ้นเนี่ย drive ขึ้นไปเร็วมาก เร็วกว่าที่คือคือเหมือนตึกยังไม่ได้สร้างแต่ก็คิดแล้วว่าถ้าสร้างเสร็จเราจะได้อะไรบ้าง
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นเวลามีการปรับตัวลงมาเนี่ยก็เลยแรงนะครับ
ใช่
ซึ่งในวิวของน้องแดงที่เป็นนักวิเคราะห์เนี่ยก็ยืนยันมาว่าต้องรอดูโอกาส แล้วก็ให้โอกาสว่าบริษัทเหล่านี้ที่จะทำเนี่ยทำได้ไหม
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
ทีนี้คำถามต่อมาเลยทีนี้เอาเอาเรื่องของความเป็นไปได้เราเข้าใจแล้วว่า earning เป็นยังไง เรารอดูโอกาสกันยังไง ทีนี้คำถามที่นักลงทุนหลายคน
ครับ
ตามกันเยอะมากๆเลยอย่าง ไอ เอฟ อี เอ็กซ์ เนี่ยผมคิดว่านักลงทุนติดกันเยอะ แล้วก็จริงๆมันเป็นหุ้นที่ต้องรออนาคตนะครับคำถามคือว่าพลังงานลมที่จะทำเนี่ย
อือฮึ
แดงให้ความยืนยันได้แค่ไหนครับว่าลมในประเทศไทยเนี่ยเกิดแน่ๆนะครับแล้ว
ครับ
ไอเฟก อาจจะรอ สิบ เมกะวัตต์แรกที่ปากพนังที่รอรับรู้ไตไตรมาสหน้าๆอยู่เนี่ยนะครับความเป็นไปได้มันเป็นยังไงแล้วอยากให้ยืนยันวิวว่าลมในไทยมันเกิดจริงไหมเพราะหลายๆคนมองว่าเอ๊ะ
อือฮึ
ต่างประเทศยังไม่ success เลยแล้วไทยมันจะ
อือฮึ
success ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย แดงช่วยย้ำความมั่นใจนิดหนึ่งครับ
ได้ครับ เอาเป็นแรกนะครับคนที่ยืนยันคนแรกน่ะคงไม่ใช่จรูญพันธ์ คนที่ยืนยันคนแรกน่ะคือคนที่ร่างแผนพัฒนาพลังงานของประเทศ
ครับ ครับ
นะครับแผนพัฒนาพลังงานปัจจุบันเนี่ยก่อนฉบับใหม่เนี่ยเขาตั้งเป้า ลมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะวัตต์
อืม
นะครับวันนี้ลมจ่ายไฟฟ้าแล้วเนี่ยสองร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์ แล้วพอคุณประยุทธ์เคาะแผนมาเมื่อวันที่สิบสี่เนี่ย แผนใหม่เนี่ยลมจะมีเป้าหมายอยู่ที่ สามพัน เมกะวัตต์
เพิ่มขึ้นกว่า
จาก หนึ่งพันแปดร้อย เป็น สามพัน
อืม
นั่นหมายความว่าคนที่เขียนแผนน่ะมั่นใจกับพลังงานลมมากแม้ว่าวันนี้จ่ายไปอยู่แค่สองร้อยยี่สิบห้า
ครับ
เมกะวัตต์นะครับอันนี้คือคืออันที่หนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าผมย้อนถามว่าและที่สองร้อยเมกะวัตต์ที่จ่ายไฟไปแล้วเนี่ยบังเอิญว่าบริษัทเหล่านั้นอาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักหรือว่า list ในตลาดอย่างที่คนมาเล่นหุ้นกันก็เลยยังไม่คิดว่าลมมัน
ครับ
success แต่จริงๆคือสองร้อยกว่าเมกะวัตต์เนี่ยจ่ายไฟแล้ว
จ่ายแล้ว
จ่ายไฟไปแล้ว
โอเคนะครับ
คืออาจจะดู indirect ได้นิดหนึ่งก็คือเดมโก้
อ่า
ใช่
อืม
ใช่ครับ
ไหมคะ ที่ไปถือในโครงการลม แต่ว่าตรงนั้นเองก็เหมือนจะมีรายได้ที่ไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่
ใช่ครับก็ก็เป็น
อย่างนั้นถูกไหมคะ
character ของโรงไฟฟ้าพลังงานลมแหละมันมันก็จะผันผวนนะครับก็อันที่หนึ่งที่ผมชี้คือให้เห็นก็คือว่าขนาดแม้แต่แผนเองเนี่ยยังยังเชื่อมั่นในโครงการพลังงานลมขนาดนี้
ค่ะ
อันที่สองเองเนี่ยผมอยากจะเรียนนักลงทุนว่าเท่าที่ผมศึกษาไปในหลายๆประเทศเนี่ย เทคโนโลยีพลังงานลมเนี่ยพัฒนาไปไกลมากนะครับคนไทยเนี่ยมักจะฝังหัวนะครับได้ยินมาว่าต้องความเร็วลมเนี่ยประมาณสิบเมตรต่อวินาทีถึงจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะครับแต่ว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีลมเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับมันมีกังหันรุ่นใหม่ๆเนี่ยสามารถผลิตลมได้ในความเร็วลมที่ต่ำนะครับอย่างดูในรูปที่ผมนำมาด้วยเนี่ยอย่างในภาพบนซ้ายเนี่ยจะเป็นกังหันรุ่นสมัยใหม่ละทุกวันนี้ลมระดับห้าเมตรหรือหกเมตรต่อวินาทีเนี่ยก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือในต่างประเทศใช่ไหมคะ
ครับแล้วภาพจะถัดไปที่อยู่ในภาพเดียวกันเนี่ยผมกำลังชี้ให้เห็นว่าทุกวันนี้คนไทยจะนึกภาพโครงการพลังงานลมคือกังหันและหมุนนะครับแต่ในต่างประเทศเนี่ยโครงการลมมันถูกพัฒนาข้ามไปจนถึงว่าทำบนในในทะเลนะครับก็เรียก offshore wind นะครับกังหันรูปที่กลางเนี่ยก็จะเป็นกังหันอีกรูปแบบหนึ่งที่กินไฟได้ดีมากและอันขวามือเนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับเขาเอากังหันเนี่ยไปไว้ในบอลลูนนะครับและอัดแก๊สเข้าไปให้มันลอยขึ้นไปสูงเท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ไปปั่นกระแสไฟฟ้าลงมานะครับคืออยากจะเรียนว่าอุตสาหกรรมลมเนี่ยมันมันไปไกลกว่าที่เราคิดเยอะ
อืม อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็ภาพถัดไปนะครับอยากจะชี้ให้ดูนะครับอันนี้เป็นภาพจากกระทรวงพลังงานนะครับเขาเพิ่งทำ survey พื้นที่ลมนะครับในพื้นที่ลมประเทศเราเนี่ยทางกระทรวงพลังงานทำพื้นที่ลมสำรวจทั้งหมดสิบห้าพื้นที่นะครับเขาค้นพบเลยว่าห้าพื้นที่เนี่ยในประเทศเนี่ยมีศักยภาพศักยภาพพอที่จะสามารถผลิตลมได้นะครับซึ่งภาพถัดไปนะฮะ จะเห็นว่าใน ห้า โซนเนี่ยที่ผลิตลมได้เนี่ย ทางกระทรวงพลังงานตีตัวเลขมาเองเลยว่าจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานลมได้ทั้งหมด เจ็ดพัน เมกะวัตต์นะครับสังเกตดูนะฮะแผนวันนี้คือ สามพัน
สามพัน
แต่
แต่ทางการมองที่ เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
อืม
นะครับลองดูภาพถัดไปนะฮะแล้วเราจะเห็นว่าโซนที่ สี่ กับโซนที่ ห้า เนี่ย นะฮะที่สีแดงๆเนี่ย รวมกันนะคือ สองพัน กับ สองพันเก้าร้อย รวมกันเป็น สี่พันเก้าร้อย เมกะวัตต์ที่ผมให้สีแดงเพราะอะไรเพราะนั่นคือพื้นที่ในภาคใต้
อืม
นะครับ สี่พันเก้าร้อย เมกะวัตต์จากศักยภาพเราคือเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
เนี่ย ประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในภาคใต้เพราะงั้นมันกำลังเป็นการตอบโจทย์ว่าโครงการลมอย่างของ ไอ เอฟ เอ เองที่กำลังสร้างขึ้นในภาคใต้เนี่ย ยุคนี้เป็นยุคของลมใต้ละคนที่ฝังหัวมาตลอดว่าลมจะต้องอยู่อีสานเนี่ย ตัวเลขของกระทรวงพลังงานระดับ micro scale เนี่ยชี้ให้เห็นชัดเจนว่าภาคใต้เนี่ยสามารถผลิตกระแสลมไฟฟ้าได้นะครับ
นั่นแปลว่า สิบ เมกะวัตต์ของ ไอ เอฟ เอ รับรู้ไตรมาสไหนนะครับไตรมาสสาม
จะเริ่มหมุนกังหันคือประมาณเดือนกันยายนนะครับกันยายน
ครับก็เดี๋ยวลองดูแต่ถ้าฟังดูแล้วก็คงหายห่วงนะครับทั้งความชัดเจนว่าลมยังไงก็เกิดได้ในประเทศไทยทีนี้แฟนคลับขยะนิดนึงนะครับโรงไฟฟ้าขยะ
ครับ
ดูโพลีนเป็นหลักโพลีน earning ไตรมาสหนึ่งออกมาก็ยังตัวตัวโรงไฟฟ้าขยะในกำไรแต่อาจจะมีขาดทุนทางด้านอื่นนะครับ
ครับ
ให้น้องแดงย้ำนิดนึงว่าขยะในเมืองไทยก็ยังรอโอกาสในการเกิดอยู่
ก็ตามแผนพัฒนาพลังงานตัวใหม่เนี่ยที่ที่คุณประยุทธ์แจ้งเข้ามาเนี่ยมี บรรทัดอยู่บรรทัดหนึ่งที่เขียนได้ค่อนข้างดีนะเขาบอกว่าโรงไฟฟ้าทุกประเภทเนี่ย จะใช้วิธีการจัดสรรแบบประมูล
ประมูล
อืม
อืม
นะครับแต่มี
เป็นโซนนิ่ง
ค่ะ
โซนนิ่งเลยเต็มที่นะทั้งโซล่าทั้งลมทั้งอะไรแต่จะมีโรงไฟฟ้าอยู่สองประเภทที่ไม่ต้องประมูล
ค่ะ
ขยะกับ
ค่ะ
คือโรงไฟฟ้าขยะกับน้ำ
น้ำ
อ๋อ
อืม
นะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของพื้นที่
ภูมิศาสตร์ข้อ
ใช่
ค่ะ
จำกัดครับ
เพราะงั้นมันจะจะเรียนให้เห็นว่าอุตสาหกรรมโรงไฟฟ้าพลังงานขยะเนี่ยยังมีเรียกว่าเปิดทางให้ให้ให้เต็มที่แล้วตัวโพลีนเองเนี่ยผมว่าเขาเขา perform ได้ค่อนข้างดีเราไปแกะในงบดูเนี่ยโรงไฟฟ้าขยะเขาเนี่ยเริ่ม run วันที่สิบหกมกราคมนะฮะก็เซซะประมาณสองเดือนครึ่งในไตรมาสที่หนึ่งโรงไฟฟ้าแห่งนี้นะฮะขนาดสิบแปดเมกะวัตต์เนี่ยสร้างรายได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบล้าน
อืม
อืม
กำไรนะฮะแปดสิบล้านบาทนะครับคือถ้าเราดูคอนโซลที่โพลีเนี่ยเราจะมองมองไม่เห็นนะครับแต่แกะออกมาดูเนี่ยถือว่า
ไม่ไม่เห็น
perform ดีมากแล้วก็โรงไฟฟ้าเขาทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเมกะวัตต์จะทยอยเข้ามาเรื่อยๆ
อืม
นะครับมกราปีหน้าเนี่ยเห็นกันเต็มๆฮะ
ฟังงี้ไปพี่เบนรู้สึกไงบ้างคะมีคอมเมนต์อะไรบ้าง
ก็ต้องบอกว่าถ้าคุณยังเชื่อ
ค่ะ
นะคะใน ภาพของแผนใหญ่ของรัฐบาลที่ประกาศออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ทางผู้บริหารของแต่ละบริษัทที่คุณสนใจที่จะเข้าไปลงทุนตรงนั้นเองเนี่ย ยังคงเดินไปตามนะคะในตัว roadmap ของแต่ละบริษัทนั้นได้หรือเปล่าเนี่ยเป็นยังยังคิดว่าราคาหุ้นที่มันลงมาแบบนี้ด้วยด้วยตลาดเองหรือว่าด้วยในภาพของ earning ที่อาจจะน้อยเป็นสักนิดนึงเนี่ยก็น่าจะเป็นจังหวะแล้วค่ะสำหรับนักลงทุนที่ ซื้อแล้วก็ลงทุนในระยะกลางถึงยาวนะเป็นมองในส่วนของตัวหุ้นหลายๆตัวเนี่ยหกเดือน สิบสอง เดือนข้างหน้านะคะดูอย่างที่เมื่อกี้ทางคุณแดงได้เรียนไปก็คือ เอส พี ซี จี เนี่ยมาจาก สิบ บาทต้นณวันนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะน่าจะเป็นโมเดลได้
อืม ค่ะปิดท้ายนิดนึงค่ะพี่เอ
พี่เอก็มองเหมือนกันนะครับว่าฟังคุณแดงพูดแล้วสบายใจว่าทั้งลมทั้งขยะและตัวแม้กระทั่งโซล่าเองที่กำลังผลิตกันเนี่ยเชื่อว่าถ้าบริษัทไหนที่ทำจริงและทำได้เนี่ยแค่เวลาเท่านั้นเองครับที่ทำให้หุ้นมีโอกาสกลับไปก่อนหน้านี้เล่นด้วยความคาดหวังหุ้นขึ้นเร็วไปนิดนึงแต่จริงๆแล้วถ้าเมื่อโครงการสร้างเสร็จเนี่ยน่าจะมีหลายๆบริษัทที่ทำได้เหมือนที่ เอส พี ซี จี กับ อี เอ เคยทำมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นความกังวลนักลงทุนที่กังวลในกลุ่มนี้น่าจะฟังวันนี้น่าจะสบายใจขึ้นครับ
โอเควันนี้ครบถ้วนมาอัปเดตเรื่องของพลังงานทางเลือกกันครบเลยนะคะต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสามคนมากที่มาร่วมแบ่งปันสิ่งดีให้กับทางรายการแบบนี้ขอบคุณนะค
ค่ะ
ครับ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วค่ะพวกเราทั้งสี่คนขออนุญาตลาคุณผู้ชมพร้อมกับทีมงานสวัสดีค่ะเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ
สวัสดีครับ